สวัสดีครับ ชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ หลังจากที่ ไปแอบอัพเกมอื่นมาตั้ง2คลิปนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่ เท่าไหร่ 21 นะครับ 21 เมษายนนะจะผ่านไปอีก 4 เดือนแล้วครับสำหรับปี 2021 นะครับ ก็ถือว่าเร็วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทำคลิปอะไรจะมาจะไปแล้วรู้สึกเสียใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ผมแล้วเบื่อ pop-up อันนี้จริงๆเลย <laughs> พอบ่าย 3แล้วแบบทุกอย่างมาเต็มไปหมด คนเล่นใหม่ๆจะตื่นเต้นนะมั้ง โอ้ยได้นู่นได้ดีเยอะแยะหมดเลยอะไรเงี้ย อยู่มาสักปีนึงแบบผมก็จะเริ่มแบบ ไม่ต้องเด้งเยอะก็ได้ เอาใส่กล่องไปเลยได้ไหม <laughs> โอเคครับ อย่างแรกคือมี maintenance นะครับ เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงนะครับ ในวันพุธนะครับ มีอะไรมันทำไมถึงจะต้อง maintenance กันล่ะนี่ โอ้ ซ้อนกันเลยเหรอ <laughs> โอเคครับ มี class match นะครับ เอาเรื่อง class match ก่อน โอเค คอร์ส 540 นะครับ Healing Power 50% ดาวนะครับ อันนี้นะครับ เป็น class match ที่ ลด Healing Power นั่นเองนะครับ แล้วก็มีจำกัดคอร์สนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ใครชอบนะครับ New Story นะครับ 13 ซีน 3 นะครับ โอเค แล้วก็ Arena Map เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นMagic Rate Up นะครับ Defense Piercing Rate Up นะครับ ก็คือ จะกันเวทแล้วนั่นเองฮะ แล้วก็ให้พวกสายฟิสิกส์กลับมาแล้วมั้ง ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น Ninja Blade กับ Armor นะครับ ดูสิว่า ดูสิ อันนี้ก็ อันนั้นเอาไว้หลังสุด Portal App นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อ๋อ เขาบอกว่า Reward ได้จากเนี่ยครับ อ๋อ โอเค ก็ตั๋วสคริปต์ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็อาจจะให้การันตี UR Unit Summon Ticket A ด้วยนะครับ โอเค ให้วันที่เท่าไหร่ อ๋อ มีเพิ่ม reward นะครับ reward นะครับ ให้ได้ครับ สำหรับ reward เราจากไหนก็คือในเดือน 5 นะครับ จะให้ login นะ ไม่มีอะไร โอเค อันนี้ช่างมันแล้วกันครับ ไม่ได้น่าสนใจอะไร ได้ก็แจกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ โอเค อันถัดไปนะครับ อีเวนต์โคนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ Nier Automata นะครับ มาแล้วครับ แล้วก็บอกเลยว่าเพชรหมด <laughs> อ่ะ ก็คือจะมี unit 2ตัวนะครับ คือ 2B กับ 9S นะครับ บอกว่า 2B แต่เรียกตัวนี้ว่า 9S <laughs> ตลอดเลยผม โอเค แล้วก็จะมีดาบด้วยนะครับ อันนี้เป็น ดาบอะไรกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูสิ เป็นดาบอะไรอ่ะ มีดาบ2อันเหรอ โอเค ก็คงเป็นคาตานะหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอาวุธกันนะครับ ดูอาวุธก่อน unit เอาไว้หลังสุดนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิว ตามมานะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมก็ ไม่แน่ใจครับ ไหนนะ หาก่อนครับ นีโอซาฟุเนะ ผมพอดแป๊บนึงแล้วกัน โอเคครับ ผมเจอแล้วฮะ <laughs> โอ้กว่าจะหาเจอ <laughs> ก็คืออันนี้ครับ บวก slash attack 10 นะครับ แล้วก็บวก pierce attack 10 นะครับ เป็นดาบที่บวกทั้ง pierce ทั้ง attack นะครับ <laughs> ทั้ง pierce ทั้ง slash นะครับ เป็นอันที่ทำ attack 192 นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็น อะไรกันนะ คาตานะนะครับ ที่บวกทั้ง pierce ทั้ง slash นะครับ แปลกดีฮะ <laughs> ก็ลองใช้ดูนะครับ ฟาร์มเก็บไว้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วฮะ พลังโจมตี 192 ก็ควรจะเป็น Assault อยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าใครชอบ Critical ก็โอเคครับ ตามสบายเลยฮะ อันถัดไปนะครับ อันถัดไปเป็นหอกนะครับ หอกนะครับ หอกก็ โอ้ เห็นนะ ใช่ละ หอกท่าสายฟ้านะครับ Increase Lightning Attack 30 นะครับ แล้วก็ Increase Pierce Attack 15 นะครับ เป็นหอกท่าสายฟ้าควรจะฟาร์มไว้อย่างยิ่งนะครับ ก็แนะนำว่าทำ Assault ไปเลยก็ได้ครับ แต่อย่างเหมือนเดิมแหละ ใครชอบคีชอบเอมก็ตามใจ แต่ผมเป็นมนุษย์ชอบ Assault <laughs> โอเคนะครับ เป็นของที่ควรจะฟาร์มนะครับ โอเค อันถัดไปนะครับ เรามาดู unit กันบ้างดีกว่า ทั้งหมดเป็น limit หมดเลยนะครับ ก็ 2B แล้วก็ 9S นะครับ ก็ไอเด็ก แล้วก็สาวของเรานั่นเองฮะ <laughs> โอเคครับ สำหรับ 2B ก็เป็นธาตุลมนะครับ job เป็นยอฮาน number 2 Type B นะครับ โอเค ซามูไร แล้วก็ พิชิลิสนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็น โยฮัน number 9 นะครับ Type S นะครับ เป็นผู้ใช้หอกนะครับ แล้วก็เป็น Nightblade คู่กับไวกิ้งนะครับ โอเค ก็คือแจก 9S นั่นเอง 9S 9S ตลอดเลย 9S นะครับ ฟรีนะครับโอเค ก็คือมันจะมี นี่ครับ เป็นแบนเนอร์การันตีนะครับ 9S การันตีฟรี 10 summon นะครับโอเค ส่วน 9 9S โอ้ย ผมนี่ก็จะนายให้ได้เลย เอ้ยจะ9ให้ได้เลยครับผมว่า 9S ของผมเนี่ยแหละ <laughs> เจ้า 9S นี่ก็จะมีให้เฉพาะในช่วงนี้นะครับ ส่วนเนี้ยก็จะต้อง จั่วเองนะครับตัว 2B ก็จะต้องจั่วเองนะครับ เป็นธาตุลมกับสายฟ้านะครับต่อไปนะครับ เป็น เรามาดูการ์ดกันบ้างนะครับ สำหรับการ์ดก็คือ เป็นการ์ดของธาตุลมนะ บวก Spirit Up บวก Luck Up นะครับ แล้วก็ Unlock ที่เลเวลเต็มก็คือ Critical Damage Up นะครับ <laughs> สำหรับธาตุลมจะได้ส่วนตัวเป็น Attack Up นะครับ แล้วก็ 2B Only จะได้ Slash Attack Rate Piercing Up นะครับ แล้วก็ G Up นะครับถามว่าดีไหมบอกตรงๆว่า ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าใครชอบก็เอาก็ได้ครับ มันก็เป็นการ์ดกันเวทสำหรับธาตุลมนะครับ ก็คือ Spirit Up แล้วก็ Critical Damage Up นะครับเป็นการ์ดกันเวทสำหรับธาตุลม ถามว่าดีไหมเอาจริงๆก็ผมมองว่ามันกลางๆนะ อันนี้ธาตุลมล้วนก็ได้แค่ Attack Up เองด้วยนะครับตรงส่วนสำหรับของ 2B ก็โอเค ก็คือมันได้ทั้ง Attack Up ทั้ง Slash Rate Piercing Up ทั้ง Agi Up นะครับโอเค ประมาณนี้นะฮะ ใครชอบก็เอานะครับ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็จะได้เป็นการตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ทำไมถึงไม่แน่ใจก็ดูเพจดี <laughs> ประมาณนั้นเลยฮะ ผมหมดไปกับโอเมก้าไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> มาดูอะไรจะไปกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับอะไรที่จะไปนะครับ โอเค raid แน่นอนว่า raid จะไปนะครับ ฟาร์มให้ครบนะ ใครยังไม่ครบก็จัดการให้มีเวลานะครับ อันนี้นะครับ Trial Reckoning อันนี้ไม่มีอะไรละ จบไปละนะครับ มีอันนี้นะ Equipment Brutal นะครับ ใครยังไม่ได้ฟาร์มอะไรก็ฟาร์มนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะหมดใน1วันนะครับ โอเค แต่ว่าของ Final 10 ยังอยู่นะครับ เราไปดูในม็อกกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรจะไปบ้างไหม โอเค ก็คือ raid นะครับ ของผมอ่ะซื้อไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ครับ ขาดอีกนิดนึง โอเค แล้วก็มีที่จะไปนะครับ ก็จะมีอันนี้ ของลูเซียนะครับ อย่าลืมแลกของไปด้วยนะครับ ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา จบคลิปวันนี้ด้วยการชาตั๋วนู่นนี่นั่นกันแล้วกัน ผมยังไม่ได้กดรับรางวัลแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นรีวิว พรุ่งนี้จะเป็นรีวิวนะครับสำหรับ ตัวละครทั้งสองนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันว่า เป็นยังไงนะครับ ตัวฟรีเป็นยังไง ตัวไม่ฟรีเป็นยังไง แล้วก็ ใครยังมี เงินเหลือ หรืออยากจะเติมอะไรยังไงก็มาว่ากันที่ วันพุธนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ รอบนี้อาจจะได้ข้ามจริงๆก็ได้ <laughs> ผมพูดเลย อันนี้ ไม่รู้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวไปแล้วกัน <laughs> มีตัวมาให้ก็จั่วครับ สำหรับเพลงวันนี้ก็ยังเป็นเพลง Final Fantasy อยู่นะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ทำเป็น City Pop 80 นะครับ เป็นเพลงของ Final 14 นะครับ มีตั้ง4ใบเนี่ย โอ้ นะจั่วไปครับ ดูซิว่าผมจะได้อะไรบ้าง <laughs> ผมข้ามๆเลยแล้วกันนะ <laughs> จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วสำหรับผมนะครับ ถ้าตั๋วพวกนี้นะครับ ไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ดูซิว่าจะได้ไหม มา โอ้ <laughs> ใครโชคดีได้ของดีก็ดีครับ ยินดีด้วย <laughs> อันนี้การันตี UR นะครับ ไปครับ ดูกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าได้เป็นอะไรนะครับ นี่ คิวเฟ่ ผมรอทำคิวเฟ่ 120 เลย ผมอยากได้ 120 มาก คิวเฟ่เป็นตัวที่ ถึงแม้ช่วงนี้จะตกเมตาไปแล้ว แต่ก็เป็นตัวที่ผมใช้เยอะมากจริงๆ แต่ก่อนนะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของ Anniversary แล้วมั้ง ว่าเหมือน 2B น่าจะเป็น สุดท้ายแล้วจริงๆ 2B ก็คือไปขึ้น part ใหม่แล้วล่ะเป็นอีเวนต์ collaboration แล้วมันก็ดันซ้อนกันด้วยนะ ทั้งยูนะ ทั้ง 2B อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> เอานะ เอานะ มันก็ดีครับ คนที่มาเล่นใหม่ก็ได้รับแจกอะไรกันเยอะแยะเลยช่วงนี้ ผมก็รู้สึกดีใจด้วยนะ กับคนที่เพิ่งมา แล้วก็ อะไรที่ยังไม่ไหวตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เดี๋ยวก็ดีเองนะครับ ให้เวลากับมันสักนิดหนึ่งฮะ เหมือน ช่วงแรกๆครับ มันก็จะเหนื่อยหน่อยกับเกมนี้ก็รู้สึกว่ามันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ พอเราเล่นไปแล้วอ่ะ นานๆเข้าอ่ะ เราก็จะมีทุกอย่างได้ฮะ <laughs> ผมพูดจริงนะ บางอย่างผมไม่เคยเติมหามันเลยด้วยซ้ำอ่ะ ผมก็มีจนแบบ โอ้ <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไร เนี่ย อย่างพวกเนี้ยก็เต็มแล้วเกือบทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยดูดิ <laughs> เพราะมันแจกเยอะนะ หลังๆอ่ะมันแจกเยอะ โอเค โอเคครับ ก็ จบคลิปเท่านี้แหละครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูรีวิวกับตัว 2B กับ 9S ผมจะเรียก 9S ทำไมล่ะ <laughs> กันแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ วันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย